พี่คนนี้นะคะทำงานติดตั้งแอร์ที่จังหวัดจันทบุรีเห็นไอ้ไข่ในเฟซก็เลยอธิษฐานจิตว่า ถ้าได้งานเพิ่มนะคะ จะมารับไอ้ไข่ไปอยู่ด้วยสุดท้ายนะคะ ได้รับไอ้ไข่ไปอยู่ด้วยจริง ๆ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เหมือนกันครับสององค์
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ขอเลือกใช่ไหม <laughs> ไอ้ไข่จะไปอยู่ไหนเนี่ย หยิบหยิบหยิบองค์ใหญ่ให้หน่อยจ้ะพอดีเขาจะเลือกจ้ะจ้ะองค์ใหญ่เลยพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากำลังพิจารณาว่าไอ้ไข่องค์นี้หรือองค์นั้น องค์ไหนลูก องค์ไหนอ่ะหนูชอบองค์ไหนให้ให้องค์ไหนเป็นพี่ อันนั้นเก้าสิบเก้าจ้ะ องค์ใหญ่นะคะ ไปอยู่ไหน อยู่นครนายกหรือไปอยู่ไหน
อยู่จันทร์ครับ
อยู่จันทร์หูมาตั้งจันทบุรี ไอ้ไข่ไปจันทบุรีนะจ๊ะ ไปจันทบุรี ดูแลน้องด้วยนะ <laughs> เล่นเฉยเลย
เลือกได้แล้วก็ปัจจัยไปถวายให้หลวงพ่อเลยไปให้หลวงพ่อ
ลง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 ในบาตรให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตได้เลยนะคะ
ว่าไงจ๊ะ
ฮือฮากันใหญ่เลยหลวงพ่อ
หยิบมาชอบอันไหนหยิบได้เลย
จะไปอยู่จันทบุรี
อ๋อนี่ก็เหลือเหลือแค่
เหลือองค์เดียวแล้วครับ
องค์เดียวแล้ว
องค์พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือแค่องค์เดียวนะคะ ตอนนี้
โยโหติเทวตาลาขันตินาสากิวาวิสังวาสัง
ไอ้ไข่ที่เราเห็นข้างหน้านี้นะคะหลวงพ่ออำนวยอภินันโท
สังโฆกาลังโต
ท่านเมตตาสวดเสริมบารมีให้ทุกๆครั้งที่ทำพิธีเสริมเรือเสริมดวงชะตา
ภาวินายภาวนิกรายานิกราย
ดังที่เห็นในภาพนะคะ
ปรินินายสุสมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ติตโมจะภควาธรรมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุนติสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังพุทธมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพทุกขา ภูมิตเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนัง